ไปดูที่บุนเดสลีกาครับ หลังจากที่คืนวันเสาร์เนี่ยเรามีเกมคู่ใหญ่ๆเตะกันบาเยิร์นเลเวอร์ก็ถล่มโหดกันเลย
ครับ ครับ เออเล่นดีมาก
อ่ะเกมเมื่อคืนนี้ไปดูที่คล็อปกลับไปเยือนทีมเก่าที่เคยแจ้งเกิดไมล์
อืม
ปรากฏว่าไมล์ไม่แพ้ใครมารู้สึกจะ สิบเอ็ด เกมคล็อปไปดูปุ๊บแพ้เลย
อืม โอ้โห หลายคนอาจจะไม่รู้นะเดี๋ยวคอปนี่ก่อน
คือ
คุมดอร์ทมุนด์นี่คุมไมน์นะ
เราก็ตั้งแต่เป็นนักเตะเลยนักเตะก็อยู่กับไมล์หลักๆคือทีมเดียวเลยแหละเตะไปสามร้อยกว่าเกมแล้วก็อ่ะแขวนสตั๊ดปุ๊บก็คุมไมล์ต่ออีกแปดปี
ใช่ เบอร์สี่อะ ครับ นี่ ใช่ คุมนานมาก
เราก็ย้ายมาดอร์ทมุนด์นะครับก็บอกว่าไมล์ดอร์ทมุนด์ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนลูกสามคนรักหมด
อ่า แล้วก็ไปปุ๊บคุณซื้อเขากดดันเลยเยอร์เกนคล็อปมาดูนะครับ เสียจุดโทษครับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ เป็นมาวินดุชอ่า
มาวินดุก
ไม่ได้ยิง ตลอดซีซั่นมา ยังไม่ได้ยิงอ่ะ แต่ว่าชอบยิงไมล์มากนะ ตั้งแต่สมัย ตอนที่เล่นอยู่แล้วนะฮะ
ตีเสมอไม้ครับโกไปทำอะไรฮะ เอา
โอ้ออกมาชนกับเกมรับนะครับ
อีแจซองตีเสมอให้กับเจ้าบ้านไม้หนึ่งหนึ่งนาทียี่สิบเจ็ด กักกันเอง
อืมชนเต็มๆเลย หนึ่งเท่า มาตีเสมอได้
แล้วก็มีจังหวะที่เบเมนเหลือแค่สิบคนไปจังหวะนี้
โอ้โห
นี่ กว่าทั้งคนทั้งลูกเลย ใบแดงนะฮะมาโกฟิโด
เหรอ เฮ้ยเหมือนโดนบอลนะ
เหลืองสอง
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยเออภาพช้าเฟโรโดนไล่ออก
อ๋อไม่โดนไม่โดนบอลเลย
อ้าวเบรเมนเหลือสิบตัวแต่ยังชนะอีกเหรอ
หลังมาสวนกลับนาทีหกสิบเก้า โดนใบแดงไปแค่ไปแค่ไม่กี่นาทีอ่ะเราก็ได้ประตูชัยจากลูกสวนกลับของเดริกเคิร์น
จาก อ
ก็จบเกมก็เป็นเบืรเมนครับที่บุกมาชนะไมล์
ม
สองหนึ่ง ตอนนี้รั้งอันดับแปดส่วนไมล์มีแค่สองแต้มอยู่อันดับสิบห้านะฮะ
ครับ อืม
อ่าเซ็งเลยบอสเซ็งเลย
<laughs> เมื่อกี้คุยกันออนไลน์นี่แบบ ชีวิตของเยอร์เกนคล็อปนี่เป็นความฝันของเด็กผู้ชายนะ แบบสำเร็จแล้ว
อืม
บรรลุแล้วก็เดินเข้าสนามดูบอลดีกว่า ไม่ต้องมาตื่นคุมทีม
ชิล
<laughs> โอ้โหแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ไปดูเอาบวกเห็นบอก
ครับ ไปดูเกมอีกคู่ของสองทีมที่ยังไม่ชนะใครแต่ว่านี่คือน้องๆ
นี่ โชคดีมาก คาเซเมโร่นี่ คนหน้าเนี่ย
น้องๆเด็กเตะล่าฝันครับตอนนี้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เยอรมันแล้วก็ตอนนี้สัปดาห์แรกเข้าสู่สัปดาห์สองเนี่ยยังอยู่เอาส์บวกอยู่
ครับ
ก็ไปดูแมตช์ที่เอาส์บวกเนี่ยเปิดบ้านเจอกับซังเปาลี
อือหือบิ๊กแมตช์ซะด้วย
<laughs>
แต่ว่าคือคือน้องๆเขาต้องไปสามสโมสรแล้วเอาบวกไปหนึ่งในนั้น
ครับ
คุณน้องๆโชคดีกว่าพวกเรานะเพราะว่า
ใช่
นานๆทีจะได้ดูเอาบวกไง
มีคุณพัทรานิตอยู่ในจอไหมฮะน้องอูน
พี่เลี้ยงเหรอ
หรือว่าน้องอูนถ่ายอยู่น้องอูนถ่ายอยู่
โอ้พี่เลี้ยงน้องๆนะ โชคดีมากเลยนะครับ อากาศกำลังสบายๆนะ
แล้วก็อุ่นเครื่องมาสองเกมเตะกับทีมเยาวชนของอัลส์บวกอะคาเดมี่เนี่ยเด็กไทยเราชนะทั้งสองเกมเลยนะ
เก่งมากยอดเยี่ยมจริง
นะครับ
ทั้งที่จริงๆปรับตัวอากาศหนาว ได้เร็วมากเลยนะ
อ่านั่นไงโผล่แว่นมาแล้วน้องอูน
โอ้โหนี่ pitch side เลยเข้าใจคำว่า pitch side ไหมคุณผู้ชมก็คือแบบนี่เลยนักเตะวอร์มอยู่คุณได้ยืนอยู่ข้างสนามเหมือนโค้ชเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพอแข่งก็ต้องขึ้นไปที่นั่งที่สแตนนะ ดีมากเลยสุดท้ายเอาส์บวก
เอาชนะครับซังเปาลี สามหนึ่ง เพราะว่าก่อนเกมเนี่ยเป็นการเจอกันของสองทีมที่ยังไม่ชนะใคร
ครับ
ก็เก็บสามแต้มแรกได้ของเอาส์บวกนะครับเพราะว่าครึ่งแรกยังไม่มีสกอร์เสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ มาถึงครึ่งหลัง
อืม
อ่ะออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ของลูกนี้ครับมาริอุสโวฟ นะครับเป็นเจ้าบ้านออกนำไปก่อน
อืม
หนึ่งศูนย์
เด็กเก่าดอร์ทมุนด์ หน้าเหมือน สมัยก่อนตอนเออร์ลิงฮาแลนด์ผอมๆเนี่ยไอ้นี่สองคนนี้เหมือนฝาแฝดกันมาก
เออคล้ายนะคล้ายนะ ผมทรงหางม้าแบบนี้ หนึ่งศูนย์ ของเอาส์บวกนาที สี่สิบเจ็ด แล้วก็ หกสิบเจ็ด ครับ สองศูนย์ เป็นฟิลิปติช นะครับ จังหวะเติมเข้าไปแล้วก็ยิงไม่จับเลย
ซังเปาลีนี่นะ โอ้โห คือตอนนี้มีสองทีม ซังเปาลี แล้วก็โฮชไตคิว ที่มีคนบอกโอ้ดูทรงแล้วโบคุ้มแน่ๆเลยอะแบบ
ไม่น่ารอดอ่ะ
นักเตะมันห่างชั้นกับ ชาวบ้านเกินไปอะ อย่างไฮเดนฮาไม่ขึ้นมาโค้ชเขาเก่ง
โอ้ใช่ไฮเดนฮาร์เล่นดีมาก
อืม โดน คือเจอเอาส์บวกยังโดน โหกดแบบนี้เลยนะครับเอาส์บวกปีก่อนนี่เกือบตกชั้นอยู่แล้วนะครับ
อืม
ซัดเข้าไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับจังหวะสวนกลับนะครับ
ครับ เดี๋ยวน้องๆของเราไปอีกสองทีมนะครับวันนี้อยู่เอาส์บวกเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์เนี่ยก็จะไปกันต่อที่ฮัมบูร์กแล้วก็ดอร์ทมุนด์ด้วย
โอ้โหก็คือบิ๊กทีมเป็นทีมสุดท้าย
โดยเฉพาะดอร์ทมุนด์เนี่ยอิจฉานะจะได้ไปเห็น Yellow Wall
ใช่ครับผมยังไม่เคยไปเลย
อืม
สองครั้งผมไปบาเยิร์นกับไลป์ซิกยังไม่เคยสัมผัสซิกนอลอินดูพาร์คเลย นี่เนี่ยโหยในฉามากเลยนะครับ BDMS แล้วก็สปอนเซอร์จัดให้นะ
อืม
ดีใจด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตามข่าวน้องๆได้ตลอด
ดีใจกับน้องๆด้วยก็มุ่งมั่นกับความฝันให้เต็มที่นะครับเก็บเกี่ยวทุกประสบการณ์ที่เยอรมันให้เต็มที่เลย
ครับผม
หนึ่งเดือนเต็มๆนะฮะ
ใช่ฮะ
ส่วนอนาคตของจามามูเซล่า เมื่อวานนี้มีข่าวมาว่าเขายังไม่ตัดสินใจในการจะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแม็กซ์เอเบอร์บอกว่ายากอะยากในการจะกล่อมเพราะว่ามันมีรายงานว่าขอค่าเหนื่อย สามแสน
โอ้เหรอ
ค่าเหนื่อยสูงมากก็เลยยังยังคุยกันไม่ลงตัวว่าจะยังไงต่อกันดีเพราะว่าแม็กเอเบอร์ก็บอกว่าก็ยังเชื่อว่ามูเซล่าเนี่ยรู้ว่า จะเก่งสุดจะดีสุดเมื่ออยู่กับบาเยิร์นย้ายไปทีมอื่นคุณอาจจะไม่โดดเด่นเท่านี้ก็ได้
อืมนี่คืออดีตผู้บริหารของไลป์ซิกนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นคนเลือกแวงซองกอมมูนีกับมือเลยนะครับ บี้กับอูริเฮอร์เน็ต แต่ <coughs> ว่าทางฝั่งมูเซล่าเนี่ย คืออย่างนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยปีที่ผ่านมาที่เขาปล่อยนักฟุตบอลเยอะๆนะครับเป็นเพราะเขามีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยนะครับอย่างเดอลิกเนี่ย โหแม้ว่าบอร์ดบริหารจะพยายามล้างหลังจากแฟนบอลล่ารายชื่อ เจ็ดหมื่น รายชื่อนะครับแต่ว่าพอคุยแล้วนักบอลอยากย้ายได้ตังค์จากแมนยูไนเต็ดแล้วลดเพดานค่าเหนื่อยไปได้ด้วยเนี่ยเขาก็ปล่อยนักฟุตบอลออกไปเยอะมากเลยนะครับ
อืม อืม
แต่ว่ามูเซล่ามาขอแบบนี้นี่ สามแสนยูโรเยอะมากเลยครับไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้แล้วเขาไปเออไปเขาจะอยู่ทีมไหนครับเพราะว่าเป๊ป
ไม่น่าจะสู้
ถ้าเป๊ปอยู่กับแมนซิตี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้คิมมิดมูเซล่าก็น่าจะไปที่เรือใบสีฟ้านี่แหละ
แต่คิมิชเมื่อวานบอกว่าอยู่ต่อ
ใช่คิมมิดไม่ไปแล้ว เพราะว่าโอ้ยเขาจะย้ายตั้งแต่ยี่สิบหกจนตอนนี้จะสามสิบอยู่แล้วโยซูคิมมิด นะครับ